เอา อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็หลังจากที่เมื่อคืนพี่น้อง เมื่อคืนก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่ 4 ทุ่มพี่น้อง ตั้งแต่ 4 ทุ่ม จนตอนนี้เนี่ย 9 นาฬิกา เพิ่งจะหยุดพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะหยุดนี่ จากที่ไม่เคยมีน้ำพี่น้อง มีน้ำหน่อยๆ มื้อนี้เนี่ยจนจะท่วมยอดข้าวพี่น้อง จนจะท่วมยอดข้าว วันนี้ก็คือเก่า 16 กรกฎา เลขออกเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง ถืกเลขบ่ <laughs> ก็อันนี้นี่แปลงนี้เป็นนาของผมเองพี่น้อง เป็นนาของผมเอง มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งพี่น้อง มาเลาะเบิ่งน้ำรั่ว ดูน้ำรั่ว ส่วนแปลงนี้เนี่ยเป็นของญาติพี่น้อง ของญาติ เขาเฮ็ดนาดำพี่น้อง เขาทำนาดำ ไอ้ที่ผมลงให้พี่น้องดูแหละ ค่าจ้างวันละ 450 พี่น้อง วันละ 450 อันนี้ก็ดำไปก็เกือบๆ จะอาทิตย์แล้วแหละ เกือบจะอาทิตย์แล้วแหละ ก็ยังไม่ทันได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง เพราะว่าไอ้ข้าวนี่คือหลังจากไอ้ดำ หลังจากที่เราปักดำไปแล้วเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ต้อง 2 อาทิตย์พี่น้อง 2 อาทิตย์ คือให้ข้าวมันตั้งตัวได้พี่น้อง ให้ข้าวมันตั้งตัวได้ก่อน เพราะว่าก็มีเอฟซีก็ถามเข้ามา คอมเมนต์ถามเข้ามาบอกว่า ไอ้ข้าวนี่หลังจากปักดำไปแล้วเนี่ย กี่มื้อสิใส่ปุ๋ย กี่วันจะใส่ปุ๋ยได้ ทำไมไอ้หลักวิชาการเขาบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยไปก่อน ให้ใส่ปุ๋ยรองพื้นไปก่อน หว่านปุ๋ยรองพื้นไปก่อน อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ คือผมแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ ผมแนะนำนะ สำหรับไอ้นาหว่านพี่น้อง เอ้ย ไม่ใช่ สำหรับนาดำ สำหรับนาดำนี่ ถ้าจะใส่ปุ๋ยน่ะนะ ถ้าจะใส่ปุ๋ยนะ คือผมไม่อยากให้นับวันดอกพี่น้อง ผมอยากให้ดูหน้างานซะมากกว่า อยากให้เบิ่งหน้างานซะมากกว่า ก็อย่างเช่นหน้างานยังไงอะ คืออย่างสมมุติแปลงนู่น แปลงนู่นก็นาดำคือกันพี่น้อง นาดำเหมือนกัน เห็นไหม คือพยายามดูข้าวเป็นหลักพี่น้อง ถ้าข้าวมันเขียวแล้ว ข้าวมันเริ่มถอดยอดแล้วนะ อันนั้นน่ะแสดงว่าระบบรากมันดีแล้ว เฮาใส่ปุ๋ยได้ แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเนี้ย ดำนาไปแล้วเนี่ย ข้าวมันยังไม่เขียวเลย ข้าวมันยังบ่ทันได้ถอดยอดถอดใบเลย เราใส่ปุ๋ยไปนี่มันก็บ่มีประสิทธิภาพพี่น้อง ใส่ปุ๋ยไปแล้วนี่ข้าวมันไม่สามารถดูดปุ๋ยไปใช้ได้นี่ เป็นแนวใด ได้ประโยชน์บ่พี่น้อง มันก็บ่ได้ประโยชน์คือเก่า แม่นบ่ล่ะ เหมือนกัน การใส่ปุ๋ยรองพื้น หลักวิชาการเพิ่นบอกว่าก่อนดำนา ก่อนทำการปักดำเนี่ย ให้หว่านปุ๋ยรองพื้นไปก่อน คำว่าปุ๋ยรองพื้นเนี่ยเราต้องดูพี่น้อง รองพื้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่ารองพื้นด้วยปุ๋ยเคมี เฮาต้องเบิ่งจุดนี้พี่น้อง ถ้ารองพื้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย อันนั้นน่ะดีพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย การปลดปล่อยธาตุอาหาร การปลดปล่อยแร่ธาตุสารอาหารต่างๆ หรือว่าการย่อยสลาย กว่าพืชมันจะนำไปใช้ได้เนี่ย มันต้องใช้เวลา แม่นบ่ล่ะ สมมุติว่าเราจะดำนาวันเนี้ย เฮาก็ต้องใส่ปุ๋ยฮองพื้นลงไปก่อน ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันละลายช้าพี่น้อง มันปลดปล่อยธาตุอาหารช้า คือกว่าข้าวมันจะตั้งตัวได้ กว่าข้าวมันจะได้กินเนี่ย สมมุติว่าเฮาสิดำนามื้อนี้ ดำนาวันที่ 16 กรกฎาแม่นบ่ แล้วเฮาก็ใส่ปุ๋ยฮองพื้นไป อย่างเช่นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดอิหยังแบบนี้ กว่ามันจะได้กินข้าว กว่าข้าวมันจะได้กินก็นู่นแหละ ปลายๆ เดือนกรกฎาแม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นเรื่องดี แต่ตรงกันข้ามเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเฮาหว่านปุ๋ยรองพื้นที่เป็นปุ๋ยเคมี เอา เฮาหว่านปุ๋ยลงไปแล้วเนี่ย พี่น้องคิดว่าผ่านไป 7 วันนี่ ข้าวมันตั้งตัวได้หรือยัง มันก็มีบางต้นที่ตั้งตัวได้พี่น้อง แต่มันก็ยังตั้งตัวได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นน่ะ การสูญเสียของปุ๋ยมันจึงมีเยอะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องพิจารณาจุดนี้พร้อมเด้ หลักวิชาการเขาก็พูดตามหลักวิชาการของเขานั่นแหละพี่น้อง แต่เฮาต้องเบิ่งหน้างานความเป็นจริง คือกันกับการ คือจั่งอันนี้ อันนี้เป็นนาของผมเอง มันเป็นแปลงนาของผมเองเนี่ย ผมหว่านได้เดือนกว่าๆ แล้ว วันนี้ก็วันที่ 16 กรกฎา เหลืออีกไม่กี่วัน 23 กรกฎานี้ก็จะครบรอบ 2 เดือนเต็ม ถามว่าการใส่ปุ๋ยบำรุงข้าวในรอบแรกเนี่ย ถามว่ามันใส่ได้หรือยัง มันใส่ได้แล้วพี่น้องเนี่ย น้ำก็มีแล้ว มันใส่ได้แล้ว แต่ทำไมผมถึงบ่ทันได้ใส่ ก็เพราะว่าผมสิทำการตัดข้าวพี่น้อง ทำการตัดข้าว เพราะว่าปีนี้นี่หญ้ามันเยอะพี่น้อง ดูแบบนี้เนี่ยเหมือนหญ้าจะไม่เยอะนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ดูแบบนี้นี่ เหมือนหญ้าสิบ่หลาย ข้าวนี่บาง เห็นบ่ แต่ในความเป็นจริงคือหญ้ามันเยอะนะพี่น้องนี่ แต่คือผมบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง ผมยังไม่ตัด ผมรอเวลาก่อน รอเวลาก่อน ตอนนี้ก็มื้อคืนนี้ก็ฝนตกพี่น้อง แต่ก่อนนี่แปลงนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พี่น้อง แต่นี่ผมก็ขังน้ำ ขังน้ำใส่ เพื่อให้ข้าวนี่มันได้มีการเจริญเติบโตขึ้นมาสักหน่อยนึง ให้มัน เขาเรียกให้มันสูงขึ้นมาอีกสักหน่อยนึง เพราะว่ามันแค่หน้าแข้งพี่น้อง มันแค่หน้าแข้งเองข้าวนี่ โดยเฉลี่ยทั่วไปเนี่ยนะ เพราะว่าผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ผมบ่ทันได้บำรุง ถามว่าผมจะอ่อยปุ๋ยก่อนได้ไหม บำรุงปุ๋ยก่อนได้ไหม เฮ็ดได้พี่น้อง ทำได้ แต่ทีนี้มันก็คือการเพิ่มต้นทุนพี่น้อง การเพิ่มต้นทุน เพราะฉะนั้นนี่ผมก็เลยไม่อยากเพิ่มต้นทุนก่อนเวลาอันสมควร ผมสิรอเวลาแล้วก็รอบำรุงทีเดียว รอบำรุงทีเดียวพี่น้อง ก็คือปีนี้ผมสิเฮ็ดโดยการตัดข้าวพี่น้อง ทำการตัดข้าว แต่ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ตัดหรอก เพราะว่าวันศุกร์นี้นี่ ผมก็ว่าสิไปเบิ่งนาอยู่ที่บุรีรัมย์พี่น้อง เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้ดู ข้าวที่บุรีรัมย์นี่ผมหว่านในช่วงต้นเดือนพี่น้อง ต้นเดือนพฤษภาคม วันที่เท่าไหร่ วันที่ 7 วันที่ 8 พฤษภาคมบ่ ข้าวทางนู้นนี่มัน 2 เดือนกว่าแล้วพี่น้อง มันสิครบรอบ 3 เดือนแล้วมั้ง ก็เลยว่าสิ ทางพุ้นเขาโทรมาว่าฝนตกดีอยู่บุรีรัมย์เนาะ แถวนาผมนี่ฝนตกดีเพิ่นว่า ก็เลยว่าสิไปใส่ปุ๋ยช่วงเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละพี่น้อง วันที่ 19 20 นี่แหละ แล้วก็ว่าจะพิจารณาว่าจะตัดข้าวหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีนึง เพราะว่าไอ้ข้าวทางนู้นเขาหว่านเร็ว หญ้ามันก็เริ่มแก่แล้วพี่น้อง หญ้ามันก็เริ่มแก่ แล้วช่วงเวลาในการตัดข้าวมันก็ได้แล้วแหละ เพราะว่าช่วงวันที่ 20 เป็นต้นไป 20 กรกฎาเป็นต้นไปนี่ มันเหมาะแล้วพี่น้อง มันเหมาะแล้ว ประมาณ 20 25 หรือไม่ก็ไม่เกินวันที่ 5 วันที่ 10 สิงหา ช่วงเนี้ย ช่วงปลายเดือนกรกฎา หรือว่าต้นสิงหานี่มันเหมาะแก่การตัดแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะตัดข้าวก็เตรียมตัวพี่น้อง เตรียมตัว ถามว่ารอไปอีกได้ไหม รอไปถึงเดือนสิงหาได้บ่ มันต้องเบิ่งที่หน้างานพี่น้อง เพราะว่าก็มี FC เพิ่นถามมาเนาะ ว่าไอ้ข้าวมันบ่ทันได้ฮอด 2 เดือนเต็ม เพิ่นว่า นี่ข้าวของเขานี่เขาปลูกช้า ถ้าจะ 2 เดือนเต็มมันก็คือต้องเป็นกลางเดือนสิงหา ถ้ากลางเดือนสิงหาถึง 15 สิงหา ช่วงนี้มันสิตัดได้บ่ เพิ่นว่า ก็คือถ้ากลางเดือนสิงหาไปแล้วนะพี่น้อง ข้าวนาปีถ้าเราตัดในช่วงกลางเดือนสิงหาไปแล้วนี่ มันก็จะเริ่มพี่น้อง มันก็สิเริ่มมีผลกระทบกับฮวงข้าวพี่น้อง เพราะว่าคือข้าวนาปีเรานี่ ข้าวนี่มันจะมีระยะเวลาในการกินปุ๋ย มีระยะเวลาในการสร้างใบสร้างลำต้น มีระยะเวลาในการสะสมอาหารพี่น้อง คือถ้าเรายิ่งตัดช้ามากเท่าไหร่เนี่ย สมมุติว่าถ้าเราตัดหลังจากวันที่ 15 สิงหาไปแล้วเนี่ย ข้าวมันจะมีเวลาสะสมอาหารน้อยพี่น้อง พอข้าวมันมีเวลาสะสมอาหารน้อยนี่ ความสมบูรณ์มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ พี่น้อง มันสิลดลงไปเรื่อยๆ คือผมก็ทำตัวอย่างให้พี่น้องดูแหละ เมื่อปีที่แล้วเนาะ ผมตัดวันที่ 19 หรือ 20 กันยายนนี่แหละ คือถามว่ามันตัดได้ไหม มันตัดได้พี่น้อง แต่ว่าผลผลิตมันก็จะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ ตัดเร็วก็ผลผลิตน้อย ตัดช้าก็ผลผลิตน้อย ตัดเร็วผลผลิตมันน้อยแนวใดบัดนี้ ตัดเร็วเนี่ย ถามว่าผลผลิตมันน้อยยังไง มันคือมีเวลาสะสมอาหารหลายอยู่ มันคือได้ผลผลิตน้อยบัดนี้ ก็คือถ้าตัดข้าวเร็วจนเกินไปเนี่ย คือต้นข้าวมันมีเวลาสะสมอาหารเยอะจนเกินไปไงพี่น้อง มันเยอะ พอมันสะสมอาหารไว้เยอะนี่ก็คือ ต้นข้าวมันสูงชะลูดพี่น้อง ต้นข้าวมันสูงชะลูด พอต้นข้าวมันสูงชะลูดมันเป็นแนวใดวะติ มันล้มไงพี่น้อง มันล้ม สำคัญนี่ข้าวมันล้ม ข้าวมันงามเกินนี่ เห็นบ่ มันส่งผลกระทบหมดพี่น้อง งามเกินก็ไม่ดี แคระแกร็นเกินไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย การปลูกข้าวมันจึงยึดโยงอยู่ในความพอดีพี่น้อง ไม่สวยจนเกินไป ไม่แคระแกร็นจนเกินไป คือกลางๆ พี่น้อง กลางๆ คือกันกับการใส่ปุ๋ยกะ ใส่ปุ๋ยข้าวกะ ใส่หลายโพดมันก็ออกใบพี่น้อง ใส่เยอะจนเกินไปมันออกใบเด้ข้าวนี่ มันไม่เหมือนพืชชนิดอื่นพี่น้อง หลายคนบอกว่า โอ้ ยิ่งบำรุงหนัก ยิ่งได้ผลผลิตดี คือเราต้องดูพืชพี่น้อง เราต้องเบิ่งพืชแต่ละชนิดมันบ่คือกัน มันเขาเรียกว่าความชอบมันเนาะ ความชอบแต่ละชนิดมันบ่คือกัน คือกันกับการใส่ปุ๋ยฮับฮวงก็คือกัน บางคนบอกว่าใส่ก่อนได้ บางคนบอกว่าใส่หลังก็ได้ แต่ในความเป็นจริงนี่เราต้องเบิ่งหน้างานพี่น้อง การใส่ปุ๋ยฮับฮวง การใส่ปุ๋ยรอบแรก การใส่ปุ๋ยรอบสอง มันต้องพิจารณาหน้างานพี่น้อง คือกันกับการใส่ปุ๋ยฮับฮวงนี่ บางคนบอกว่าใส่ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหา บางคนบอกว่าใส่ในช่วงต้นเดือนกันยา แต่สำหรับผมนี่ ถ้าการจะใส่ปุ๋ยฮับฮวงนี่ ถ้าจะให้มันได้ผล เขาเรียกว่าปุ๋ยรับรวงจริงๆ ปุ๋ยรับรวง 100% เนี่ย คือจะต้องใส่ในช่วงกลางเดือนกันยายนพี่น้อง เพราะว่ากลางเดือนกันยายนนี่ ข้าวมันกลมแล้วพี่น้อง พอต้นข้าวมันกลมอะ นั่นแหละ เขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยรับรวง แต่ถ้าเราใส่ก่อนกลางเดือนกันยายนนี่คือ มันจะเป็นการใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงลำต้นพี่น้อง เพราะว่ากลางเดือนสิงหาหรือว่าปลายเดือนสิงหาเนี่ย ต้นข้าวมันบ่ทันกลมเด้ เพราะฉะนั้นนี่ การใส่ปุ๋ยต้องพิจารณาดูหน้างานพี่น้อง พิจารณาหน้างาน มันบ่มีผิด มันบ่มีถูกพี่น้อง แต่ทำไปแล้วเนี่ย คือต้องไม่ขาดทุน อันนั้นแหละคือสุดยอดพี่น้อง ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวมันสิยาว มีอะไรก็ถามเข้ามาได้ สำหรับไอ้การเฮ็ดนา อันนี้ก็น้ำก็หลายเลยพี่น้อง ผมก็ปิดไว้ก่อนช่วงนี้ เพราะว่าเตรียมไว้ เดี๋ยวน้ำมันสิแห้งพี่น้อง เฮาต้อง ข้าวนาปีเราต้องพิจารณาพี่น้อง พิจารณาเบิ่งหน้างาน บางทีนี่ หลักวิชาการเขาบอกว่าอย่าเอาน้ำไว้เยอะ แต่เราก็ต้องดูว่าถ้าเราไม่เอาไว้เยอะนี่ มันจะแห้งก่อนไหม แม่นบ่ล่ะ พยายามยืดหยุ่นประยุกต์ใช้พี่น้อง เพื่อความ เขาเรียกว่าจะได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับแปลงนาของเราเอง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับผม เล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ